นี่คือชิปครับ เอาไว้ทานข้าวที่โรงอาหารของเราครับ ชิปนะครับจะได้รับคนละหนึ่งชิปนะครับ ส่วนเด็กหอพักนะครับจะได้รับสามชิป ก็คือสำหรับเช้ากลางวันเย็นครับ ใช่แล้วครับเรามีหอพักด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศในโรงอาหารของเรานะครับ มีอาหารมากมายและมีมาตรการที่เข้มงวดครับ ทานอย่างอร่อยเลย นี่ครับผมเองเค้กครับ อยู่หกทับหนึ่งนะ เรียนอยู่ห้องเพชร แล้วก็เรียนสายวิทย์คณิตด้วยครับ ส่วนนี้นะครับเป็นศิลปภาษาครับ นี่ครับศิลป์กีฬา แล้วก็เรายังมีสายศิลป์ดนตรีด้วยนะครับ และส่วนปวชเราก็มีให้เลือกถึงมากมายเลย ศิลป์ทั่วไปเราก็มีนะครับ ส่วนนี้คือโรงยิมของเราครับ ส่วนนี้คือตึกหนึ่งครับผม เป็นตึกภาษา นี่ครับตึกสองเป็นตึกฝ่ายสังคมนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะ ตึกสามเป็นตึกวิทย์คณิตนะครับ บรรยากาศคร่าวๆก็ประมาณนี้เลย นี่คือบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ ยังไงพี่ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆนะครับที่รับชมคลิปนี้มาเรียนด้วยกันนะครับ